จ้ะหนีโควิดหนีโควิดเข้าป่า นะคะกินข้าว ขนมจีน นอนสบายเลยคุณพี่ อ่า นะคะ ดูแลสายงานเสร็จ ส่งกาแฟเสร็จนะคะทางผ่าน ทางผ่าน น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำไม่ลึก น้ำจะใสมาก จะเป็น จะเป็นน้ำน้ำที่ออกมาจากในถ้ำนะคะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำโพธิสัตว์ เนาะโพธิสัตว์เนาะแต่ถ้ำโพธิสัตว์
อืม สูง
วันเข้าพรรษา อ่า ช่วงเข้าพรรษาก็จะมีน้ำออกจากถ้ำนะคะ ที่วัดถ้ำโพธิสัตว์แต่ตอนนี้ปิดนะคะ ตอนนี้ปิดคนยังเข้าไม่ได้ ยังไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะ ว่าพระ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ตรงไหนคะ
เป็นไตห้อยตกลงมาจัง
อ๋อเออเนาะโดนเด็กน้อย <chuckles>